ฮะจื้อจื้อจื้อมาเนอมาเนอนะครับทุกคนนะครับสวัสดีปีปีเพื่อนๆทุกคนครับปะกับปีนันเกิมครับนะครับกับเมนูวันนี้ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็น tie-in ทั้งทั้งคลิปเฮ้ย tie-in ทั้งคลิป tie-in อะไรอย่างครับก่อนที่เขาจะไปดูว่า โอ้โห บาร์บีคิวเสียบไม้ของเขา โอ้ยรุดปลายนะครับ ทั้งสิบสองไม้นี่นะหนึ่งโหลนะทุกคนเออวันนี้เป็นนันเกิลจะจัดบาร์บีคิวเสียบไม้หนึ่งโหลนะครับ เรามาดูว่าวัตถุดิบสำคัญในการทำบาร์บีคิวของเรานะครับนอกจากวัตถุดิบที่เอามาเสียบไม้แล้วนี่คือ วัตถุดิบที่สุดยอดแห่งอันหนึ่งนะครับก็คือซอสบาร์บีคิวครัวอยู่ดีกินหวานของเราเป็นซอสสูตรสำเร็จสามารถทำได้ทุกอย่าง โอ้ยไม่ต้องกลัวครับจะเอาไปทำเมนูอย่างก็ทำได้แล้วก็ที่สำคัญอร่อยแหมตั้งหากนะทุกคนนี่ไอ้ยา ซอสบาร์บีคิวนี่ครับขวดนี้ขนาดห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็ขวดนี้นี่ ใหญ่ๆเป่งๆจะอีเลยทุกคนนี่นะครับตึ๊ด ใหญ่ๆแบบนี้ครับ หนึ่งพัน กรัมนี่ขวดนี้ หนึ่งพัน กรัมนะครับและที่สำคัญวันนี้เขาจัด จัดอ่าบาร์บีคิวเสียบไม้หนึ่งโหลโอ้ทอยหนึ่งโหลครับและที่สำคัญอยากให้ปีๆเพื่อนๆได้ดูครับนี่ ตัวเนื้อซอสบาร์บีคิวของเขาครับ เจ้มจนมากทุกคน อืมนี่นะครับดูครับ บอกได้คำเดียวว่าเขาใจวัตถุดิบในการทำซอสเนี่ยอย่างดีทั้งนั้นนะครับทุกคนอย่างดีทั้งนั้นบอกว่าจะเป็นเนยเนาะ เป็นมะเขือเทศเออมะเขือส้มเออมะเขือเทศใช่ไหมมะเขือส้มนะ รวมถึงอ่าเครื่องเทศต่างๆเยอะแยะมากมายมันคือที่สุดของที่สุดในการเอามาทำซอสแล้วก็อยากให้ปีเป็นปีเพื่อนๆได้ได้ ได้กินกันได้ชิมกันนะครับโอ้โห รับรอง อร่อยถูกใจทุกคนไป ลุยกันเลยครับเปิดหัวด้วย น้ำลำไยหนึ่งแก้วใหญ่ๆจีนะครับแก้วนี่ต้องขอบคุณ เจ๊อ้อยนะครับเจ๊อ้อยได้ฮื้อของขวัญมาเป็นของขวัญบัดดีบัดเดอร์ <laughs> นะครับขอบคุณเจ๊อ้อยมากเลยนะครับ อืม ไปครับทุกคน นี่คือดูเห็นกัน เออคือคือคือ บอกได้คำเดียวว่า เด็ดอร่อย และที่สำคัญ ซอสบาร์บีคิวของเขานี่ มักแล้วทำให้ เนื้อนุ่มนะครับหมูนุ่ม ทำให้ไก่นุ่มขึ้นไปอีก ชัมโบะ อืม ว่าจะเป็นพริกหยวกมะเขือส้ม หอมโยใหญ่ และที่สำคัญก็คือ หมู โคตรนุ่มนะ แต่ก็ที่มันให้รสชาติแบบ ตัดเลี่ยน แก้แก้ปัญหาของการกินได้น้อยนั่นก็คือบักขนัดโอ้โหเป็นรอบนี้แม่บ้านใจบักขนัดภูแลกรอบๆเลยครับทุกคนแต่ข้อเสียของขนัดภูแลคือถ้าปีปีมเปิ้น เขาเรียกว่าปลาตีนน้อยเนาะมันแตกครับทุกคนมันแตกถ้าบ่อยากให้มันแตกก็เปลี่ยนเป็นอ่านางแลก็ได้แต่ภูแลมันกรอบดีครับ อื้อหือ ขยับขยับ อื้อหือ หนึ่งไม้ผ่านไป อืม อร่อยมาก อืม ขออนุญาตเติมเติมนิดหน่อย ทุกคน น้ำลำไย วันนี้ ตั้งแต่คลิปคลิปตะวามีสปอนเซอร์อ่าปลาหมึกวันนี้มีคลิปมีสปอนเซอร์น้ำลำไยด้วยนะทุกคน <laughs> โอ้ยถูกอกถูกใจปีนั้นเกิมขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ผู้บ่ออกน้ำ น้ำลำไยนะครับสองขวดเหมาะเหมาะเออมันจับพอดีครับสองขวดนี่กินข้าวลำอ่ะเพิ่นบอกว่าสองขวดนี่กินข้าวลำ ไปครับทุกคน หวานมันเปรี้ยว กลมกล่อมเผ็ดนิดๆ เผ็ดแบบเด็กอนุบาลกินได้ เอามามักหมูกับโคตรนุ่มครับทุกคน ย่างไฟอ่อนๆใจเย็นๆ คือซอสบาร์บีคิว มันแห้งแค่น้อยหนึ่งติด วัตถุดิบของเขานะครับหรือ ใครชอบกินแบบช่ำๆ จะอีเลยครับจิ้มได้ครับทุกคน ป๊าดท้อ นี่จิ้มได้จะอีเลยครับ หาย เพิ่มรสชาติเข้าไปหำบาร์บีคิวล้วนๆอืม อืม นี่ทุกคน เพิ่มความชุ่มฉ่ำ อืม ใครก็ชอบกิน ซอสช่ำๆนะ แนะนำเลยของปีนันเกิมนี่ มาทำให้ผิดหวังครับ เกาะติดวัตถุดิบนึบ อืม อืม สุดยอด ผ่านไปแล้วสามไม้ เหลือแหมเก้าไม้ จัดไป บอกเลยว่าถ้าเราปิ้งเป็นนะครับปิ้งแบบไฟอ่อนๆ มันหมอปอซุกปออย่างนี้นะ อืม มันตึงนุ่มตึงหอมตึงแห้งทุกคน อืมแล้วก็ก็
มีหั้นอยู่
แบ่งให้แม่บ้านสักหนึ่งไม้ครับ แต่ผู้หญิงไม่ได้กิน ข้าวตอนเย็นเยอะ ไม่จะว่า อะไรหาความเหนียวของปลาหมึกใน อี พี ที่ผ่านมา อะไรหาความเหนียวของปลาหมึกเลยคน เอามาหมักหมูนุ่มมากนะครับเพราะสูตรปีหนันเกิม ใจ เนยอะไรอย่างก็ ที่ก้อนร้อยปลายน่ะ <laughs> ก้อนร้อยกว่าบาทกันนะครับทำนั่นซอสนี่นะ
เนยแท้ เนยแท้ ไม่ใช่มาการีนเนยแท้
เขาบอกกลัวเขากลัวมันจะบ่หอมครับใจก้อนร้อยปลายเลย อืม อืม ไม่ใหญ่นะครับทุกคน อืมวัดกระแขนเห็นไหม เกือบซอกนะไม่เกือบซอกในบ้านว่าจะขายไม่สิบบาท ไม่สิบบาททุกคนว่าจะขายได้หรอ
ขายได้เต็มได้กับไหม
ขาดทุนได้ซ้ำนะ <laughs> ต้นทุนวัตถุดิบคือคึมากนะครับ พริกหยวกของแต้ บะเขือส้มของแต้ บะขนัดของแต้ หอมหัวใหญ่ของแต้ แล้วก็จีนที่เอามาทำวันนี้เป็นจิ้นหมูครับ เป็นจีนสันคอเห็นไหมครับ รับรองว่าถ้าขายนี่บะเคินครับ อย่างก็ว่าจะไปเล่ขายอะเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ ไปเล่ขาย ไปแอลไหนก็ไป
ย่างขายให้
ตั้งโต๊ะขายท่านตะย่างเต่าขาย ก๊อปพี่น้องกับพี่น้องท่านที่อยู่ อย่างก็ราชบุรีก็ที่ขายหมูกรอบอะ ไอเดียดีมาก ตอนนี้คือหมูกรอบเขาฮอตประตันเลย ถึง
น้องๆคุณใช้หมูกรอบอ่ะ
ถึงขั้นกับต้องแจกบัตรคิว แต่ชื่นชมนะครับ น้องๆสองคนคือ ขับรถเครื่อง ขายของตัวแอลตัว ขอบคุณพี่น้องตังเจียงไฮ้นะครับที่สนับสนุน น้ำลำไยวันนี้มาสองขวด วันนี้แปลกใจขนาดแม่บ้านบอก น้ำลำไยอยู่ในกระติก พี่นันเกิมกัน พกสรถมานะครับ <laughs> พกสรถมาเพราะว่า น้ำบ้วยหมดแล้วเนาะพี่นันเกิมกับกันพกสรถมานะพอแม่บ้านอินบอกมาบอกว่าวันนี้เนี่ย บาร์บีคิวเสียบไม้ กินกับสรทก็จะเปิงอยู่นะเพราะว่า มันเป็นของแห้งมันมันได้กันอยู่นะแต่มาถึงปุ๊บแม่บ้านบอก มีคนสนับสนุนอันน้ำลำไยสองขวด ใครจะสนับสนุนอย่างก็ เชิญได้เลย พี่หนำเกิมพร้อมให้บริการนะครับ นี่คือ ความชุ่มฉ่ำของซอส รสชาติที่ บอกได้คำเดียวว่า อร่อยเกินต้าน อืม อืม ใครที่ได้กิน ปิ้งย่าง บาร์บีคิวเสียบไม้ บ่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามาถ้าได้มากินของปีนันเกิ้มรวมถึงซอสที่มันปีนันเกิ้มเนี่ย เพื่อกับปีเป็นเปื่อนนี่ รับรอง อร่อยถูกใจอืมอร่อยถูกใจแน่นอนครับ ที่สุดของความเป็นที่สุด อืมเหมาะ ดาไอ้ทุกคนทุกคน อื้อหือ อืม อันอย่างก็ดีไปหมด อืม ไป ตัวเนื้อ ตัวหมูสันคอ เนี่ยบ้านก็ใจซอส <coughs> บาร์บีคิวในการหมักเนี่ยนะครับ อร่อยมาก จัดกันไปอย่างต่อเนื่อง สำหรับปีเป็นเปิดดีว่ามันว่าเมินไปต้องขอสุมาอภัยครับเป็นเกิมบ่ได้ตัดนะครับทุกคน คลิปทุกคลิปในการกินเป็นหนังเกิมบ่ตัดเลย ตัดเฉพาะหัวกระท้ายคือตอนกดเปิดกับกดปิด จักยาวๆ จักยาวจักเต็มเลย มันมีตัวแสดงแทน มีตัวจริงลั่นๆนะ อยากได้ความชุ่มฉ่ำต้องจัด อืม นี่ ใครชอบความชุ่มฉ่ำปีนั้นเกิมบอกได้เลยคำเดียวว่า ต้องจัดทุกคนต้องจัด อืม มันได้มันโดนมาก คน ขออนุญาตเติมน้ำก่อนเนาะ ก็ <coughs> อย่างที่บอกครับ ใครอยากได้ซอสบาร์บีคิวให้ตักมา อี พี นี้ถึงบอกแล้วไงว่า tie-in ล่อนๆเออ tie-in ล่อนๆนะครับ ตอนนี้ที่พี่ๆเพื่อนกำลังเห็นอยู่ก็คือ ความฉ่ำของน้ำซอสครับ ในบ้านถึงกับต้องแบบ เอามาจิ้มนะแต่จริงๆถามว่า เฉพาะที่เราเอามาย่างนี่คือ มันคึหรือยังมันเด็ดหรือยังบอกได้เลยว่ามันคึมันเด็ดแล้ว ทุกคนมันคึมันเด็ดแล้วใครชอบแบบแห้งๆบอกเลยว่า ซอสบาร์บีคิวปีนันเกิมเนี่ย เขาห้องว่าไดก็ เขาไม่ได้ใส่น้ำเนาะ
ได้ใช้น้ำได้ที่ผสมอาหาร
เขาของเขาบ่มีน้ำเปล่าเป็นส่วนผสมนะครับทุกอย่างน้ำที่เกิดขึ้นเจอจากวัตถุดิบ ที่เขาเอามาปรุงเอามาเคี่ยว ไม่มีน้ำเปล่า มันก็เลยแบบ แห้งๆจะอี้เลยหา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 
เข้มข้น
มันแห้งๆก็คือทาแล้วปิ้งเนาะใช้ไฟอ่อนๆปิ้งนะครับใช้เวลาสักอ่า สองสาม นาที อร่อยเด็ดแน่นอน อื้อหือ
อ๋อ
ก็ที่สำคัญ ถูกใจคนไทยแน่นอนใครชอบกินแบบ อุ่นๆฮ้อนๆแล้วปิ้งตัวกินตัวอย่างเขาปิ้งจิ้นกินเหมือนเจ้านะอ้าว สวรรค์ ตายแล้วไม่อยากเกิดคน อืม เติมเติมเติมน้ำน้ำไงให้หน่อย อืม แล้วบาร์บีคิวของเขาน่ะ ใช่ไม้ใหญ่ๆยี่ๆน่ะมันถึงแบบ เหมือนฝรั่งกินอ่ะ แต่เราไปเห็นตีรถขายไม้ขายบาร์บีคิวทั่วไปเนาะ ไม่ห้าบาทสิบบาทเนี่ยเขาก็เข้าใจนะครับเพราะว่า ใครกินใครชอบกินบาร์บีคิวนี่จะหู้เลยครับว่าวัตถุดิบมัน
แพง
ราคาโคตรสูงเนาะ แต่ถามว่าถ้าแบบเรามากินทำกินกันเองแล้วทำไม่ใหญ่ๆกินแบบช่ำๆชิ้นโตๆมันคือแบบ เต็มปากเต็มคำอ่ะมันได้อรรถรสในการกินบาร์บีคิวมากๆ
อืมอร่อยละ
นะครับนี่พริกหยวกทุกคน พริกหยวกสีเหลือง ให้รสชาติความหวานและความเผ็ดนิดๆ อร่อยถูกใจ กับ สิบสองไม้ เอ้า สิบเอ็ดไม้ก็ได้ เพราะแม่บ้านลักไปไม้หนึ่ง สิบเอ็ดไม้ก็ได้ แม่บ้านเอาไม้ก่อน
อืมพอละอิ่มละ
อืม ดีละ ทำได้เป็นมารยาท <laughs> เดี๋ยวจะว่า เอาปิ้งถึงสิบสองไม้ คือคนปิ้งแค่ไม้เดียวนะ
เจ้าละกินเจ้าปิ้งเจ้าแล้วเหรอ
กินกับลูกไว้แล้วครับ กินกับลูกเหี่ยก่อนแล้ว ของพี่นังเกิ้มหนึ่งโหล อืม แล้วที่สำคัญเขาใจวัตถุดิบเป็น จิ้มหมูสันคอ หมูมันถึงจะเปื่อยจะนุ่มและที่สำคัญสันคอมันจะมีมันแข็ง อร่อยขึ้นไปแข็งทุกคน จะหมดละ อิ่มหรือยังนะ <laughs> เหมือนจะยังไม่อิ่มนั่นนะครับทุกคน นี่ใจดีนะ ถ้าไม่อิ่มยังไงดีครับทุกคน อันนี้คือคำถามที่ที่แท้จริง อืม รส อ๋อ มาสุดท้าย เอามาโชว์เห็นหน่อยน้ำจิ้มว่าจะเสี่ยง กินตัวจิ้มตัว บอกได้เลยว่า ถ้าใครกินชอบกินแบบแห้งๆนี่มันมันแบบ โดยเฉพาะใครที่ชอบแบบ <coughs> แห้งๆเวลาเอาไปปิ้งนี่นะมันกลัวย่อยลงเตาไฟโซ่โซ่นะอันนี้รับรองเลยว่าน้อยที่มันจะย่อยลงเตาไฟ <laughs> ถ้าวัตถุดิบของปีๆเปื่อนๆป่าเปี๊ยะเนาะอ่านะ
มันจะเป็นสามจั้นนี่นะ
ถ้ามาเป็นถ้าเป็นสามจานนี่ก็จะไหลอยู่เพราะไหลตัวมันนะครับ ไม่สุดท้ายต้องทวงเวลาที่นิดนึง ไม่สุดท้ายทุกคน อืม กรอบ เปื่อย นุ่ม หวาน มัน หอม อร่อย อืม หอมหัวใหญ่ เรียบร้อยทุกคน สิบเอ็ดไม้เป็นได้ล่ะ เกลี้ยงเรียบนะ เหลือไว้แค่ความทรงจำที่อร่อยติดปากติดคอ อร่อยถึงอกถึงใจ กินเมื่อใด ก็บ่เคยเหลือนะครับแต่ข้าแต่ก่อนที่จะมาเสียบไม้ได้ข่าวว่า ลูกบ่าวจัดเมนูสเต็กบาร์บีคิวไป ไว้มีโอกาสเราจะมาจัดเหมือนกัน สเต็กบาร์บีคิว สันคอเหมาะเหมาะหรือสามจั้นคึคึ หรือ ทรีโบนอะไรอย่างก็แล้วแต่มันตึงเหมาะถ้ากินกับซอสบาร์บีคิวของเราเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่เพื่อนๆใครจะเมินอันละ แต่ความเมินไม่ใช่อุปสรรคครับ สิ่งสำคัญ ในความเป็นอุปสรรคของปีเปื่อนๆเปื่อนๆก็คือ มีซอสบาร์บีคิวครัวอยู่ดีกินหวานกันหรือยัง เจอกัน อี พี ต่อไปครับ